กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับแฟนบอลพันธุ์แท้นะครับวันนี้มาชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับมีได้ติดตามนะครับข่าวตัวแทนของทางด้านอองตวนเซมิโยโผล่อีกแล้วนะครับแม่นผู้ใดเนาะเดี๋ยวมาฟังกันเลยพี่น้อง แล้วก็มีข่าวในเรื่องของ อ่าคริสเตียโนโรเมโรนะครับ ก็รู้สึกว่าจะโดนแบนเพิ่มนะครับหลังจาก โดนไล่ออกในเกมที่สเปอร์แพ้ลิเวอร์พูลนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ ลิเวอร์พูลนะครับพลาดตัวเซมิโยอาจเป็นเรื่องเฮงก็ได้นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันหน่อยนะครับก็เป็นตัวแทนเซเมนโยนะครับ ติดต่อเอเย่นต์นักเตะแล้วด้วยนะฮะ ด่วนล่าสุดนะครับมีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวคาริมอาเดเยมี่นะครับกองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะ เดือนมกราคมนี้เลยนะครับ รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลนะครับได้มีการติดต่อเบื้องต้นกับตัวแทนของนักเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีแล้ว โดยแหล่งข่าวระบุนะครับว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ พร้อมพิจารณาข้อเสนอในระดับประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะฮะ ภายในสโมสรลิเวอร์พูลมองว่าอาเดเยมี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจในการเพิ่มความลึกและทางเลือกในเกมรุกของทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับอ่า ทำไม นะครับ ทำไมถึงมีโอกาสย้ายมา อาเดมี่ใกล้จะหมดสัญญากับดอร์ทมุนด์นะครับค่าตัว ที่นะครับที่หงยื่นเนี่ยก็ยี่สิบล้านปอนด์ก็สมน้ำสมเนื้อนะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวแทนเซมิโยได้นะครับ ก็ต้องว่าคนนี้นะฮะ ชอบอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นนักเตะที่ชอบป้อนให้เพื่อนยิงนะฮะต้องมาติดตามกันว่านะฮะ จะ ซื้อได้หรือไม่นะครับถ้าได้มาเอามาเล่นคู่กับเวียตเนี่ยเผื่อเกิดเลยนะครับชื่นชอบเหมือนกันนะฮะ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ วันซ้ำรอยเคอร์เกตอดีตแข้งชี้ลิเวอร์พูลมีเฮงพลาดได้ตัวเซเมนโยนะครับ แฟนหงว่ายังไงสตีเวนพอนอกนะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลก็ลงความคิดเห็นว่าเป็นเรื่องโชคดีของหงแดงที่ซาแวลพลาดได้ตัวอองตวนเซเมโยตัวรุกทีมปอนมัดนะครับมาร่วมชายคาหลังมีตัวอย่างแสดงเห็นอย่างชัดเจนในรายของมิล็อกเคอร์เกต เซเมโยดาวยิงของทีมเดอะชอรี่นะครับถูกสื่อเปิดเผยว่าจ่อย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนมกราคมนี้นะครับแม้จะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรรวมถึงลิเวอร์พูล เนื่องจาก เชื่อกันว่าอาร์เนอ สล็อตกุนซือชาวดัตช์หวังจ่ายตลาดอีกรอบ หลังทีมเสียโมซาลาห์กับทีมชาติอียิปต์ในการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรวมถึงอเล็กซานเดอร์อิซักที่บาดเจ็บขาหักนะครับ กระนั้นก็ดีนะครับมีการประโคมข่าวอย่างหนักว่าเซมโยเลือกที่จะจรดปากกากับเรือใบสีฟ้า ด้วยเชื่อว่าเขามีสิทธิ์ได้แชมป์ รายการแรกในอาชีพพ่อค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมซึ่งทำให้วอร์น็อกนะครับมองว่าเป็นข่าวดีของหงแดง หลังเคอร์เกตย้ายจากเดอะชอรี่มาโชว์ฟอร์มกับถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างน่าผิดหวังนะครับ ผมคิดว่าลิเวอร์พูล ต้องมองหาใครสักคน ทางด้านขวาของสนามเซมิโยถูกกล่าวถึงว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพแต่มันมีความแตกต่างกันในการเล่นกับบอร์นมัธกับลิเวอร์พูลนะ วอร์น็อกเอ่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เราได้เห็นมิลอสเคอร์เกตไปแล้วเขาย้ายมาจากทีมเดียวกัน เขามีความเหมาะสมแต่ก็มีความกดดันที่ลิเวอร์พูลผมชอบเซมิโยนะผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและผมคิดว่าเขามีความสามารถแต่คุณต้องรู้วิธีรับมือกับการเล่นให้กับลิเวอร์พูล และต้องยิงประตูรวมทั้งแอสซิสต์อย่างต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์ด้วย ก่อนเกมกับแมนยูเซมิโยลงเล่นเจ็ดนัดโดยยิงประตูไม่ได้เลยหากเขายิงให้ลิเวอร์พูลไม่ได้เจ็ดนัดมันก็จะแตกต่างกันออกไปเขาจะกดดันโดยเฉพาะในเรื่องของเจ้าตัวมันเป็นความท้าทาย หรือไม่บางทีเขาอาจจะสนุกกับความกดดันนั้นก็ได้ ผมชอบเขานะและเขาก็แข็งแกร่งผมคิดว่าเขาเหมาะกับพรีเมียร์ลีกเขารู้จักลีกนี้ดีที่สุดแล้ว ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะปรับโปรในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับอ่า ก็ดันยกเคส ของมิลอสเคอร์เกตเป็นตัวอย่างนะครับว่ายังไม่ปังนะฮะ มันกำลังมาได้หละเคอร์เกตนะครับที่จริงเนี่ยเคอร์เกตเนี่ยนะครับคนเล่นร่วมกับมันเนี่ย นะฮะยังไม่ยังไม่ดี <laughs> กัดโพมัน มันประสานงานกันไม่ได้นะครับพอเปลี่ยนมาเป็นเวียดเนี่ย ประสานงานกันดีมันก็เลยปังนะฮะมันอยู่ที่อยู่ที่เพื่อนด้วยนะไม่ใช่อยู่ที่เคอร์เกตนะครับ เคอร์เกตก็ กำลังดีขึ้นนะเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับ เรามาต่อที่ข่าวต่อไปกันดีกว่า ฟิมปงเผยความรู้สึกนะครับหลัง comeback ลงสนามกับลิเวอร์พูลในรอบสองเดือน เจมี่ฟิมปงนะครับตัวริมเส้นฝั่งขวาดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็มาประกาศว่าพร้อมแล้วนะครับที่จะเดินหน้าทำผลงานกับหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ ก่อนหน้านี้นะครับฟิมปงนะฮะ ไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลราวสองเดือนจากอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามล่าสุดเขาก็เพิ่งกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมที่หงส์แดงชนะสเปอร์ สองหนึ่ง ล่าสุดเขาออกมาเปิดเผยใจถึงความพร้อมของตัวเองนะครับว่าผมรู้สึกดีที่ได้กลับมาเล่นกับเพื่อนๆอีกครั้ง และคว้าชัยชนะได้ด้วยดังนั้น มันก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก ในเกมล่าสุดนะครับเขาก็เพิ่งลงสนามมานะครับแล้วหงแดงก็คว้าชัยชนะได้อย่างสุดยอดเยี่ยมแน่นอนว่าการบาดเจ็บเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากในการเล่นฟุตบอลผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในการเล่นฟุตบอลเช่นเดียวกับความพ่ายแพ้แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลตอนนี้ผมกลับมาแล้วและผมก็ดีใจที่ได้กลับมาผมแค่พยายามที่จะพร้อมสำหรับทุกอย่างที่จะเข้ามาในฐานะนักฟุตบอลและคุณพร้อมสำหรับทุกคน สถานการณ์เพื่อที่จะสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมทุกเส้นทางที่เป็นไปได้และนั่นเป็นสิ่งที่ผมจะทำนะฮะ เออก็จะสิเจ็บไปอีกเด้อบักลาเอ่ย ตัวหน่อยๆอยู่ว่าสั่นนะพี่น้องเอ่ยเจ็บแต่ละเทือนนานนาน เราปิดท้ายกันที่ ซอโดนแบนเกินหนึ่งนัดนะครับ เอฟ เอ ตั้งข้อหาโรเมโร โดนไล่เกมสเปอร์แพ้ลิเวอร์พูล งานงอกจนได้สเปอร์นะครับงานงอกจนได้เมื่อ เอฟ เอ ประกาศตั้งข้อหาคริสเตียนโรเมโรกรณีขุนพลทีมชาติอาร์เจนตินาโดนไล่ออกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแพ้ลิเวอร์พูลคารัง สองหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับสเปอร์ประสบกับความปราชัยให้กับแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยเกมล่าสุดนะครับไก่เดือทองเหลือนักเตะแค่เก้ารายจากการโดนใบแดงของซาฟีซิมอนกองกลางดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในจังหวะเหยียดขาไปยันใส่น่องของเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมหงแดงแต่ครึ่งชั่วโมงตั้งแต่ ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับนอกจากนี้ซิมอนซึ่งติดโทษแบน สามเกมแล้วนะครับล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ประกาศตั้งข้อหาโรเมโรที่ได้ สองใบเหลืองในจังหวะหวดใส่โกนาเต้จนโดนไล่ออกในช่วงทดเวลาด้วยเนื่องจากสตาร์เลือดฟ้าขาวแสดงปฏิกิริยาไม่เหมาะสมใส่ผู้ตัดสินจอห์นบรูคและไม่ยอมเดินออกจากสนามแต่โดยดีคริสเตียนโรโรนะครับนักเตะสเปอร์ถูกตั้งข้อหาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบู๊กับลิเวอร์พูลเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา เอฟ เอ เผย มีการกล่าวอ้างว่าเขาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยไม่รีบเดินออกจากสนามและแสดงปฏิกิริยาก้าวร้าวใส่เจ้าหน้าที่เกมหลังโดนไล่ออกในนาทีที่เก้าสิบสามคริสเตียนโรนะครับจะมีเวลาจนถึงวันศุกร์ที่สองมกราคมนี้เพื่อตอบสนองและยื่นอุทธรณ์นะครับ ตอนนี้โรเมโรจะติดโทษแบนอย่างแน่นอนแล้วหนึ่งนัดในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะฮะอ่า มันถอยมันก็เป็นจังสันล่ะพี่น้อง ทำตัวโอ้ยมีกฎอย่างอยู่กับเหตุตามแน่ไป ผมไม่ค่อยชอบเลยนักเตะแบบนี้นะฮะดุเกินไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์และกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ